เหตุเกิดจากจานสีที่ลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งในคลิปนั้นว่าอยากให้ลองทำจานสีที่เป็นรูปปลาแล้วก็มีความเป็นหยินหยางด้วย คลิปนี้เราก็เลยจะมาลองออกแบบดูกัน และนี่ก็คือแบบหยินหยางที่เราเห็นได้ทั่วไป เอาล่ะเราก็มาดูโครงสร้างคร่าวๆก่อน และใส่ความเป็นปลาเข้าไปด้วย ก็เลยจับใส่หางใส่ลูกตาเข้าไป อันนี้เราก็จะวางเลยเอาว่า ถ้ามันเป็นจานสี เราจะใส่ช่องระบายสีตรงไหนได้บ้าง แล้วก็สามารถเสริมฟังก์ชันอะไรตรงไหนได้บ้าง และนี่ก็คือที่เราคิดไว้ว่าจะให้มันเป็นแม่เหล็ก ด้วยความเป็นหยินหยางก็จะมีความเป็นสองชิ้น และถ้าเอามาประกบกัน มันจะว้าวน่าดูเลย และนี่ก็คือภาพที่เราออกแบบเอาไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับบีบสี และตรงนี้ก็จะเป็นช่องผสมสี ซึ่งช่องผสมสีก็จะมีในทั้งสองอันเลย และส่วนตรงนี้ตรงหยิกหยักนี้ก็จะเป็นที่วางพู่กัน แล้วไว้คลิปหน้าเรามาปั้นกัน แล้วก็มาถึงขั้นตอนการปั้นดินหลังจากครั้งที่แล้วเราทำการสเก็ตภาพไป เราก็เริ่มใช้กระดาษแข็งมาวัดเป็นวงกลมก่อนเลยว่าเราอยากได้ขนาดเท่าไหร่ พร้อมกับปริ้นรูปหยินหยางมาด้วยนะ และนี่ก็คือการรีดแป้งขนมปังไม่ใช่สิ โดยความหนาที่เราใช้ก็คือเราจะเอาตัวดินสอสีอะมาเป็นตัววัดความหนา หลังจากนั้นก็เอาแผ่นวงกลมมาทาบแล้วก็ตัดขอบออกเลย เราว่าความหนาประมาณดินสอสีเนี่ยแหละกำลังดีเวลาที่ดินหดตัวหรือว่าดินแห้งอ่ะมันก็ดูไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่หนาจนเกินไป แล้วเราก็มาทำขอบการปั้นดินให้มันเป็นเส้นๆแล้วก็รีดให้มันแบนๆความหนาประมาณหนึ่งเซนแล้วก็เอามาแปะทำขอบเลย ถ้าอยากให้ดินมันติดกันเนียนๆเราก็ใช้น้ำลูบๆและนี่ก็คือหางปลาทำหางเพื่อจะไปแปะตรงส่วนปลายและด้วยความที่เราอยากจะให้หางมันยกๆอ่ะเราก็เอากระดาษทิชชู่มาหนุนซะหน่อยเบิกตัวช่วย อันนี้มันก็คือหลุมสีสำหรับแผ่นสีน้ำ แต่ว่าเราเอามากดๆให้มันเป็นร่องๆ แล้วก็ติดลูกตาซะหน่อย แบ่งช่องจานสีด้วยดินที่มันเป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็เอามาแปะลงไป นวดให้มันติดกัน เอาละขั้นตอนปั้นเราก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะต้องรอให้มันแห้ง สองถึงสาม วันแน่ และนี่ก็คือสภาพตอนที่มันแห้งแล้ว ขอบมันก็จะมีความปูดๆหน่อยนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาทำการขัดให้มันเรียบทางด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ขัดพร้อมๆกันทุกด้านเลย ระหว่างที่ขัดก็จะแบบอื้อหือฝุ่นดินคลุ้งไปหมด หลังจากที่เราขัดแล้วเราก็มาเช็คดูว่ามันยังมีตรงไหนที่ส่วนเกินอยู่หรือเปล่า แต่เราก็พยายามจะขัดให้มันเนียนทุกด้านเลยนะ ทั้งด้านหลัง ด้านข้าง หลังจากที่ขัดแล้วมาสังเกตดูว่ามันค่อนข้างจะมีความ smooth ขึ้นเยอะเลย และคลิปหน้าเราค่อยมาลงสีกัน